พบกับนิตยสารคอหุ้น Power Time Magazine ทันเหตุการณ์ข่าวการเงินการลงทุน เศรษฐกิจและอสังหาริมทรัพย์ จำหน่ายแล้วที่ร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศ
เราเริ่มต้นโจทย์ที่เราคุยร่วมกันทั้งสามปาร์ตี้เนี่ยจากการที่เราจะแก้ pain point ทั้ง pain point ของตัว BAM เองที่เรามีทรัพย์อยู่ค่อนข้างมากเรามีอยู่กว่า สองหมื่นสี่พัน ชิ้น เป็นมูลค่ากว่า เจ็ดหมื่นสองพัน ล้าน ประเด็นคือเรามีความสามารถในการระบายทรัพย์เองค่อนข้างน้อยเมื่อเทียบกับ partner ที่มีความเชี่ยวชาญ เพราะฉะนั้นการแต่งงานกับบางกอก Asset เนี่ยก็เพื่อที่จะให้ partner ได้เข้ามานำทรัพย์ของ BAM นี่ไป flick and flip ก็คือไปพัฒนาต่อยอดแล้วก็ resale มุมนี้เนี่ยนอกเหนือจากการที่ BAM เองได้ระบายทรัพย์บางกอก Asset สามารถที่จะได้ทรัพย์ที่มีคุณภาพในราคาที่งดงามเพื่อที่จะไปผ่านมือสู่ผู้บริโภคที่เป็นผู้บริโภคปลายทาง คนปลายทางก็ได้ของดีในราคาที่ต่ำกว่าราคาตลาด อันนั้นก็จะเป็นความงดงามอย่างหนึ่ง แต่ในขณะเดียวกันเราเคยแต่งงานลักษณะแบบนี้มาแล้วนี่สิ่งที่มันขาดหายไปก็คือผู้ใหญ่ใจดีก็คือสถาบันการเงิน สถาบันการเงินอย่างในวันนี้เนี่ยเรามีคุณยุทธชัยกับ ยู โอ บี เนี่ยเข้ามาผนวกมันทำให้สามเหลี่ยมทั้งสามมุมคมแล้วก็เข้มแข็งมากขึ้น ในมุมของลูกค้าก็จะได้ราคาเท่ากับสัญญาหน้าสัญญา แทนที่จะต้องเป็นราคาที่ต้องมานั่งคาดเดากันหรือราคาประเมิน ในขณะเดียวกันมีดอกเบี้ยพิเศษ โดยเฉพาะในช่วง สาม ปีแรก ทุกอย่างมันเป็นความงดงามของทุกๆ ปาร์ตี้ทุกๆ stakeholder เพราะฉะนั้นมุมนี้ครับมันก็จะเป็นสิ่งที่เราคาดว่าในอนาคตไม่ใช่แค่ทรัพย์ของ BAM อาจจะเป็นทรัพย์ของ เอ เอ็ม ซี อื่นๆเขาก็จะมี business model ที่เป็นต้นแบบในการที่จะเอานำไปปรับใช้ในการระบายทรัพย์ และท้ายที่สุดก็คือคนไทยทุกคนก็จะมีบ้าน ในมุมของการระบายของในมูลค่าเนี่ยยิ่งเราไปเพิ่มมูลค่ามาก คนที่เป็นลูกค้าปลายทางก็อาจจะเป็นผู้รับภาระตรงนั้น เราไม่ได้อยากให้เป็นมุมนั้นมาก แต่ในมุมที่เราอยากที่จะให้เห็นเนี่ยก็คืออยากจะชวนพี่ๆเข้าไปดูใน Facebook ของ BKA เวลาที่คุณพัชระบอกว่าเปลี่ยนบ้านเนี่ยเปลี่ยนจริงๆเนาะมันไม่ได้เป็นการแค่หน้าตาทาสีหรือว่าปูกระเบื้อง แต่มันคือการเปลี่ยนรูปลักษณ์อัตลักษณ์ของตัวโครงสร้างพื้นฐานไปเลย และในมุมนี้ลูกค้าก็จะอุ่นใจ เพราะว่าเขาได้รับการการันตีจากคนที่เป็นคนสร้างเป็นคนตกแต่ง นั่นเป็นมุมหนึ่งที่ผมคิดว่ามันเป็นความงดงาม ในมุมของการระบายทรัพย์ถ้าเกิดเจ้าสาวบอกว่าสามารถทำได้ สามร้อยถึงห้าร้อย ชิ้น ผมมีรออยู่เป็นหมื่นชิ้นเนาะ เพราะฉะนั้นอันนี้มันไม่น่าจะเป็นประเด็น ประเด็นคือใครที่สามารถทำได้ไหวใน capacity ของตัวเอง โดยที่ไม่ต้องบีบหรือว่ากดดันหัวใจมากเกินไป อันนั้นมันเป็นความงดงามที่สุด ผมอยากให้ลูกค้าปลายทางได้สิ่งที่ดีที่สุดสำหรับชีวิตของเขา เราบริหารเอง อันนี้เป็นข้อมูลที่เป็นเก็บสถิติย้อนหลังประมาณ ห้าถึงสิบ ปีเนาะ ระยะเวลาในการถือครอง หนึ่ง ยูนิตของ BAM เนี่ยมันอยู่ประมาณ แปด ปี เพราะฉะนั้นถ้าจะทำอย่างไรที่มันจะลด pain ตรงนี้ ถามว่า BAM มีกำไรที่งดงามอยู่แล้วล่ะ มีรายได้ที่งดงาม แต่ทำอย่างไรให้มันงดงามกว่าเดิมในการระบายทรัพย์ เพราะว่าทุกครั้งที่ระบายทรัพย์ก็แสดงว่ามีคนปลายทางที่จะได้บ้านใหม่ ได้คอนโดใหม่ ได้ตึกแถวใหม่ สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ผมคิดว่ามันเป็น intention จริง ๆ ของตัวตนของ BAM มากกว่า เราทยอยออกมาเราแต่งงานไป สอง คนแล้วในต่าง business ในมุมของ sizing ก็หมายถึงว่าคนที่โฟกัสในทรัพย์ที่ชิ้นเล็กกว่า ก็เราก็แต่งงานไปแล้ว คนที่โฟกัสในทรัพย์ที่เป็นที่ดินเปล่าขนาดใหญ่มูลค่าสูงเราก็แต่งงานไปแล้ว แล้วก็คิดว่าจะแต่งอีกเรื่อยๆ ในปีนี้ผมคิดว่าน่าจะแตะตัวเลข สองถึงสามร้อย ล้านได้ส่วนในปีหน้าก็แล้วแต่ความขยันของเจ้าสาว คุณพัชราก็อาจจะมีทรัพย์ คือเรามีทรัพย์อยู่แล้วอ่ะนอนนิ่งๆอ่ะอย่างที่เมื่อกี้น้อง เอ็ม ซี บอกว่าคำว่าปู่โสมเฝ้าทรัพย์ วันนี้เราก็พยายามที่จะรักษาสภาพทรัพย์ให้พร้อมให้ developer หรือว่าคนที่เป็น flick and flipper เนี่ยสามารถที่จะเอาทรัพย์เข้าไปทำงานได้มากที่สุดใน capacity ของแต่ละคนเนี่ยผมว่าเราเราเติมเต็มกันได้ ประเด็นนี้ก็เป็นประเด็นที่เรามอง end game ปีหนึ่งมูลค่าประมาณ ห้าร้อยถึงพันล้านน่าจะเป็นอะไรที่จับต้องได้ BAM มีระยะเวลาในการถือครองทรัพย์เนี่ยอยู่ประมาณ แปด ปี แต่สิ่งที่ผมอยากที่จะเห็นคือระยะเวลาการถือครองทรัพย์เนี่ยอยู่ไม่เกิน สี่ ปีกับอีก สอง เดือน เพราะฉะนั้นในมุมนี้มันก็เป็นมุมที่เราทำเองไม่ได้ เราต้องการ partner ไม่ว่าจะเป็น partner ที่เป็น developer หรือว่าสถาบันการเงิน และอย่าลืมว่าตัวเลข สองหมื่นสี่พัน ชิ้นเนี่ยมันไม่ได้เป็นตัวเลข constant นะทุกๆ ปีมันมีเติมเข้ามา ถ้าเราไม่มีใครมาช่วยระบายน้ำในตุ่มน้ำในที่สุดก็ล้นตุ่ม ด้วยความถนัดของ BKA สเปกตรัมของ BKA ค่อนข้างเปิดกว้าง
ต้องบอกว่า BKA เราเนี่ยมีประสบการณ์เชี่ยวชาญในการทำ renovate บ้านมือสองทำให้กลับมาใหม่เนี่ยนะครับแล้วก็ขายเนี่ยมากว่า สิบห้า ปีครับต้องบอกว่าในแต่ละปีเนี่ยเราสามารถที่จะมี capacity อยู่ที่นะครับราคาตั้งแต่ระดับ สามร้อยถึงสี่ร้อย หลังต่อปี ซึ่ง range ของเราตอนนี้ที่เราชำนาญเนี่ยก็คือบ้านเดี่ยวระดับราคา ห้าถึงสิบ ล้านก็ต้องบอกว่า ห้าถึงสิบ ล้านเนี่ยเป็นรูปแบบทรัพย์สิน ซึ่งลูกค้าส่วนใหญ่เนี่ยยังค่อนข้าง healthy ผู้ส่วนใหญ่เนี่ยมี rejection rate ที่น้อย ถ้าจะบอกว่าในแง่ของความกังวลใจเรื่องของ speed เนี่ยต้องบอกว่าลูกค้าในกลุ่มที่ซื้อบ้านเดี่ยว ห้าถึงสิบ ล้านยังเป็นลูกค้าที่มีกำลังซื้อสูงอยู่แบงก์ก็ยังอยากจะปล่อยลูกค้ากลุ่มนี้ค่อนข้างมาก เรามองภาพรวม แต่ถ้าเราไป specific ดูในรายละเอียดเนี่ยเราจะพบว่าส่วนที่มัน down คือส่วนของบ้านราคาที่ต่ำกว่า สาม ล้าน สี่ล้านนั้นเนี่ยต้องบอกว่าบ้านในระดับราคา ห้าถึงสิบ ล้านเนี่ยเป็นบ้านในกลุ่มที่โครงการมือหนึ่งเนี่ยไม่มี ตอนนี้supply ที่ออกมาใหม่ เนื่องจากด้วยราคาที่ดินและราคาค่าก่อสร้างที่แพงมากทำให้โครงการมือหนึ่ง developer มือหนึ่งไม่สามารถผลิตบ้านเดี่ยวในทำเลที่ดีในระดับราคานี้ได้นั่นต้องบอกว่า supply มันน้อยมากๆในขณะที่ถึงแม้demand มันจะลดลงก็ตามแต่มันยังมีรอ ซึ่งตรงนี้ทรัพย์ของ BAM เนี่ยที่รอให้ให้ทาง BKA เข้าไปช่วย renovate ฟื้นฟูบ้านเดี่ยว ห้าถึงสิบ ล้านเนี่ยมีเป็นจำนวนมากจริงๆ แม้demand จะลดลงก็จริง แต่demand ยังมากกว่า supply เยอะสำหรับตัว segment ที่เรามีความชำนาญและเราก็มั่นใจว่าเราไปช่วยแบบระบายครับโดยเฉลี่ยเนี่ยเราทำอยู่ที่ประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย หลังต่อปี แต่เราเชื่อว่าหลังจากการเข้าตลาดด้วยเงินทุนใหม่ก็ตามด้วย supply ที่ เราจะได้ส่งจากทาง BAM เนี่ยเราเชื่อว่าเราจะสามารถเพิ่ม capability สู่ครับ สี่ร้อยถึงห้าร้อย หลังต่อปีเป็นไปได้ ซึ่งก็ต้องขึ้นกับทางเจ้าบ่าวว่าจะเปิดประตูบ้านให้เราเข้าไปดูของในตู้เย็นได้มากน้อยแค่ไหนเฉลี่ยเราทำอยู่ที่ประมาณ แปดถึงสิบ เดือนตั้งแต่วันรับสัญญาเข้าจนวันออก speed เราอยู่ประมาณนั้น ซึ่งต้องบอกว่าเราไม่ได้เข้าไปแค่ทาสีปูกระเบื้องหรือทำแต่เปลี่ยน finishing เราทำสิ่งที่แตกต่างของตลาดคือเราเปลี่ยนหน้ากากเราเปลี่ยน facade เปลี่ยนดีไซน์และข้อสำคัญเราแก้ปัญหา pain point ของคนซื้อบ้านมือสองที่เป็นข้อกังวลก็คือเรื่องระบบน้ำระบบไฟระบบน้ำเนี่ยเรามีวิศวกรงานระบบมาดูแลเรื่องนี้ครับซึ่งเป็นสิ่งที่เราแก้ pain point ของลูกค้าและนั่นคือเหตุผลเรากล้าให้ใบรับประกัน แล้วก็มีการให้บริการหลังการขายครบวงจรดีลนี้น่าจะส่งผลให้รายได้และกำไรในครึ่งปีหลังของเราก็เติบโตอย่างมีนัยสำคัญขึ้นอยู่กับ speed ของกระบวนการต่างๆ เราก็ต้องเร่งทำงานให้ทันเวลานะครับก็ต้องบอกว่ากลไกในการทำบ้านแต่ละหลังก็ใช้แบบขั้นตอนค่อนข้างมากแต่อย่างไรก็ตามเราก็ทำได้ แปดถึงสิบ เดือนครึ่งปีหลังเนี่ยเราเชื่อว่าจะเป็น high season ของธรรมชาติของการซื้อขายอสังหาครึ่งปีหลังถึงแม้เศรษฐกิจจะไม่ดีถึงแม้แรงซื้อจะ drop ลงในภาพรวมว่าบ้านตัวระดับบ้านเดี่ยวระดับห้าถึงสิบล้านในทำเลที่ดีเนี่ยก็ยังเป็นที่ต้องการหาอยู่มากๆนะฮะเพราะฉะนั้นเราเชื่อว่าการเติบโตอย่างมีนัยสำคัญในครึ่งปีหลังก็จะเกิดขึ้นจากจาก contract นี้ได้ครับที่เราพยายามที่จะสื่อสารออกไปเชื่อว่าก็เป็นไปตามแผนนะครับที่เราแจ้งไว้ตั้งแต่ตอนตอนต้นปีนะครับที่ที่หลายท่านก็แนวทางในการเติบโตเราเราก็ต้องเติบโตให้ได้ปีละอย่างน้อย ห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ บ้านเดี่ยวในทำเลเดียวกันเนี่ยเมื่อเทียบกันกับบ้านเดี่ยวใน sizing เดียวกันพื้นที่เดียวกันทำเลเดียวกันหรือแบรนด์ใกล้ๆกันด้วยเนี่ยปกติแล้วเนี่ยบ้านมือสอง renovate ใหม่เนี่ยจะมีราคาต่ำกว่าบ้านมือหนึ่งอยู่ที่ประมาณ สามสิบถึงสองร้อยเปอร์เซ็นต์ บางทำเลเนี่ยอาจจะต่างกันถึงระดับ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ บางทำเลเนี่ยจะแต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยราคาที่ต่างกันเนี่ยต่างกันไม่ต่ำกว่า สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งนั่นเป็นแรงจูงใจให้ลูกค้าเนี่ยนะครับสนใจนะครับก็ต้องบอกว่าในระดับราคาขึ้นกับพื้นที่ทำเล เพราะถ้าไม่ถูกกว่ากันถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ลูกค้าก็ไปซื้อมือหนึ่ง โปรโมชั่นเนี่ยเราก็คงมีเป็น season ว่าอย่างไรก็ตามวันนี้เนี่ยด้วยแพ็กเกจที่เราได้มาจากทางผู้ใหญ่ใจดีนะดอกเบี้ยดอกเบี้ยคงที่
เปอร์เซ็นต์
สองจุดเก้าเก้าผมว่านี่เป็นของขวัญแล้วก็เป็นโปรโมชั่นที่ลูกค้าอยากได้ที่ว่านี่น่าจะเป็นอะไรที่ถูกใจมากกว่าของแถมเล็กๆน้อยๆหรือส่วนลดธรรมดาครับผมว่านี้ใหญ่ของใหญ่มากเลยครับ
สามปีสามครับ แน่นอนก็ต้องต้องอย่าลืมว่าธนาคารพยายามจะรักษาการเติบโตของสินเชื่อบ้าน ซึ่งแน่นอนว่าบ้านใหม่เนี่ยหรือบ้านมือหนึ่งในแง่ supply มันลดลง demand transaction มันลดลง เพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่มุ่งเน้นไปที่บ้านมือสองแต่ต้องยอมรับว่า pain point ของบ้านมือสองก็คือราคาประเมินเพราะว่าบ้านมือสองเนี่ยบางทีก็ซื้อตรงกับผู้ขายบางทีก็ซื้อตรงกับ agent แต่พอเราให้บริษัทประเมินไปประเมินเนี่ยราคามันจะต่างกับราคาหน้าสัญญาทำให้เวลาเราอนุมัติเนี่ยวงเงินไม่เท่ากับหน้าสัญญาลูกค้าก็ต้อง top up เงินส่วนเพิ่มแต่พอเรามีพันธมิตรจาก BAM จากบางกอกแอสเซทเนี่ยทำให้เรามั่นใจ เราสามารถปล่อยกู้ในราคาซื้อขายอิงตามสัญญาได้ทำให้ความเสี่ยงของธนาคารลดลงด้วย แล้วก็อย่างหนึ่งเนี่ยด้วยความที่ว่าบ้านเนี่ยพร้อมอยู่อาศัยแล้วทำให้เรามองทรัพย์เนี่ยเป็นทรัพย์ที่เป็นในแง่ของ higher value มันจะใกล้เคียงกับบ้านบ้านมือหนึ่งดอกเบี้ยที่ธนาคารชาร์จลูกค้าก็จะถูกลงมาด้วย เราไม่ต้องเผื่อ margin ความเสี่ยงเยอะแยะมากมาย ก็ถือว่าลูกค้าก็ได้หนึ่งก็คือได้ทรัพย์ในราคาที่ถูกลงเพราะปกติเนี่ยโบรกเกอร์ต้องไปซื้อบ้านเนี่ยต้องมีค่าใช้จ่ายสองที ที่กรมที่ดินแต่อันนี้คือทางทางที่เขา เจ วี กันแล้วเขาก็เอาเอาของมาขายให้ลูกค้าเท่ากับว่าต้นทุนก็จะถูกลงแล้วลูกค้าก็ได้กู้เต็มในดอกเบี้ยที่ถูกลงถือเป็น win กันขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณครับ
นะครับ ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับ
พบกับนิตยสารคอหุ้น Power Time Magazine ทันเหตุการณ์ข่าวการเงิน การลงทุน เศรษฐกิจและอสังหาริมทรัพย์ จำหน่ายแล้วที่ร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศ